ขบวนจากหนองปลาดุกนะครับรถขบวนโดยสารพิเศษชานเมืองที่สามห้าหก ตอนนี้ก็ได้รถแอร์นะฮะรถแอร์ รถปรับอากาศมาหนึ่งคัน
ส่วนรถ ชานเมืองนะครับที่สามห้าหกนะครับ ทางหนองปลาดุกนะครับ
ผู้โดยสารมายืนกลางร่มรอเลยนะ ฝนนี่ก็ลง หนักขึ้นเรื่อยๆ
พี่ไม่น่าพาฝนมา
ผู้โดยสารลงเยอะเลยนะครับ แต่ขึ้นนี่น้อยวันนี้
คนขึ้นสามสามสี่สองมาแล้ว <laughs> วนไปสามสี่สองเที่ยงนะ
ผู้โดยสารไปกับขบวนสามสี่สองนะครับเมื่อกี้ สามสี่สองเข้ามาก่อนแต่จริงๆแล้วขบวนสามห้าหกนี้ต้องถึงก่อนนะครับ ผู้โดยสารก็เลยไปกับขบวนสามสี่สอง
ไปไปไปฝนเริ่มที่พี่บอกฝนเริ่มหนาเม็ดแล้ว
วนขบวนนี้ก็ต้องวิ่งข้ามไปแล้ว
ก็ลาช้ามานะฮะยี่สิบเอ็ดนาทีที่แรกตอนนี้ไม่รู้กี่นาทีแล้ว
หมา
ไอ้เจ้าตูบนะครับ ประจำสถานีบางซื่อนะเจ้าถิ่น
นอนสบายเลยฝนตกไงไม่ร้อน
นู่นนะไอ้ตัวนี้โอ้โห
นอนโหนอน
หงายท้องเลย สบายกันไปหรือเปล่าครับและนี่ขบวนสามห้าหกนะครับรอออกแบบอยู่จนชินนะฮะ เสียงวงเสียงหวีด ไม่ค่อยตกใจครับนิ่งเลยฮะ เคยดูคลิปนะเสียงหวีดนี่คนตกใจนะแต่นี่หมาน่าจะชิน นิ่ง แล้วก็นอนใกล้เส้นเหลืองนะแต่ไม่ล้ำเส้นเหลือง ดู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  นี่ ดูที่สี่ครับ สองหนึ่งศูนย์เจ็ดกสมปสองหนึ่งศูนย์เจ็ดครับรถปรับอากาศ เต็มครับยืนนิ่งเลย ยืนกันแน่นๆเลย